จุ่มนี่ส่งใหญ่ๆ
ดินผสมเด้ ปนแน่ ปน
ใหญ่ได้ครับนี่
ไข่ขาว
เรียบร้อยพี่น้องดีเลย
นี่เขาเที่ยงเอ้า
ข้าวเที่ยงด้วยครับนี่ มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาป่าอยู่บ้านที่เก่าเด้อครับบ่คันมีบ่อนไปทางไหนเด้อพี่น้องเพราะว่า <laughs> ฝนบ่ตกเนาะอยู่บ้านก็แล้งๆเด้อครับผมดินก็แห้งๆช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดไข่แหละพี่น้องออกเนาะ
จ้า
ก็หาเลาะเบิ่งเห็ดไข่ก่อนพี่น้อง
เลาะ เห็ดไข่ที่เขาออกมาแล้วเนาะแล้วมันสิเหลือ
แม่น
เสือเหลือหยังเขาก็ออกมา
อืมเขาก็ยังสู่ดันดนออกมาให้เก็บอยู่เด้อครับผมเห็ดไข่น่ะ
จ้า เพราะว่าเขาก็มาดินแห้งๆจังซี้แต่เห็ดอื่นนี่บ่ออกเลยค่ะพี่น้อง
แม่น บ่ออกครับผมมีแต่เห็ดไข่เด้อครับช่วงนี้
ก็มาลุ้นนำกันค่ะว่าเราสิได้บ่เนาะมื้อนี้
ครับผม แม่นครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับก็สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านที่อยู่
จ้า
ทั่วโลกด้วยครับผมไปไปลุ้นนำกันครับผม
จุ่มเห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง
หลังแตกๆด้วยครับผม
ดินแห้งๆเนาะ
จุ่มนี่ส่ง
โอ้ย
ใหญ่ๆ
อันนี้ดินผสมเด้
ดอกเกือบเกือบสีเน่าเนาะ
อือหือ
เราฟังหนึ่ง ก็หน่อย ดอกบานเอาได้บ่นะ
เน่าแล้ว
เน่าแล้ว ดินแห้งโพดเนาะดอกเขาเลยเน่าเด้อครับดินมันแห้ง กำลังบานเด้อครับผม ดอกกำลังบานเลย เห็ดผึ่งเด้อครับผมน่าจะเป็นเห็ดผึ่งข้ามเด้อครับ
ข้ามค่ะพี่น้อง
ข้าม จุ่มเห็ดไข่เด้อครับ มองเห็นดินคือจังชุ่มๆเนาะ
เนาะ ใบตองคือคุม อืมดอกบานโอ้
ดอกบาน เห็ดไข่บ่
แม่น ขาเขาอยู่ลึก
จุ่มหน่อยๆเอามาโรด
เฮ็ดหยัง
สนิทเรากำลัง กึดๆดีพี่น้อง
กำลังหยำ <laughs> กำลังหยำดีๆเนาะ
สำนีก็เอาได้แล้วด้วยครับ
ยังมีจุ่มอยู่เนาะ
สามจุ่ม
ดินแห้งจังหน่อย เลยยังสูบออกอยู่
ถ้าเฮ็ดไข่สำนีนะเขาสิใหญ่ไปเรื่อยเด้อครับผม ถ้าหมู่น้อยๆเนี่ยสิเขาบ่ใหญ่ดอก
อืม สูบออกเนาะพี่น้อง
จุ่มเลย ดอกบานๆใหญ่ๆนี่ยังบ่ทันเห็นเด้อพี่น้อง
ไข่เขียวโอ้ขาไม่อ
ขาเขาก็เป็นสัน
ี
เป็นก้อนโคโลอยู่
ขาบวบอวบ
ดอกใหญ่ได้อครับเนี่ย จุ่มๆเด้อครับ
จุ่มบานเลย
ตัวนี้คือใบใหม่คือปกอยู่ดีครับ
ดอกกำลังบาน กำลังดัน ไปใหม่ขึ้น โอ้ย ไข่ออก ปูนปูน
เห็ดก็เริ่มหายากกันเด้อครับผม
ห่างแห้ง
เริ่มบางๆเนี่ยแหละเริ่มห่างๆแล้วครับ
ฝนตกใส่ก็ฝนเนาะ
แต่ก็ ก็หาก็พอได้ปนอยู่พี่น้อง ปนกับทิ้งช่วงมันสิเป็นสิบมื้อแล้วบ่ครับนี่
โอ้
ประมาณนั้นแหละประมาณสิบมื้อเลยแหละ
ช่วงฝน โอ้ทุกพูน
จุ่มงามๆเลยเด้อครับ
สู่ขึ้นมาออกเนาะ ออก
จุ่มหนึ่งยังบ่ค่อยเคยเจอดอกบานเด้อครับ
อืม
ส่วนมากเจอแต่จุ่มๆอยู่
เห็นแต่ดอกจุ่มเหรอ ไม่จุ่ม
ไป กำลังดันดินขึ้นแล้ว น้ำก็ไหลหลายด้วย ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ่งเด้อพี่น้อง
ให้ผึ่งอหย่าง
แต่ว่าเห็ดเผิ่งยังบ่รู้ เห็ดเผิ่งยัง
มันคล้ายๆผึ่งข้าม
เนาะ
น่าจะเห็ดผึ่งข้ามค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดผึ่งข้ามเขาออก
คล้ายๆเห็ดเผิ่งข้ามนะเนาะ ดอกใหญ่ๆเลยครับผม
ใช่พี่น้อง งามงาม
กำลังฝ่อดอกบานใหญ่เนาะ บ่ค่อยได้เจอนะครับแบบนี้
เออ เดี๋ยวปนแน่นะ <laughs> ปนให้พี่น้องเบิ่งแน่จ้ะ
ขาใหญ่ด้วยครับขาเบลือบลาเลย
งามค่ะกำลังบาน
ตัวนี้จุ่มๆด้วยครับ เสียงเรื่องยางโคขาโคขา
เสียงหมาอย่าเลี้ยง ดอกเดียวพอปนอ๋อเนาะ
ดอกนี้ใหญ่ด้วยครับนี่
ไข่ขาวค่ะ
สมบูรณ์ดีครับ ส่งแกจัดด้วยครับ ได้บ่
แค่จะได้อยู่ ก็ยังแข็งอยู่ รุ่นนี้มีแต่ปิ่งปนอย่างเดียวเลย
กำลังแตกๆพี่น้อง บ่ได้เนาะฝนสิตกมาให้เนาะ
อืม
คือว่าจะเป็นช่วง
อยากคิดว่าอยากออกจนว่าเลย แต่แห้งแห้งโพด อืม อืม แต่เห็ดไข่เด้อจ้ะพี่น้อง
ตาจะเข้าบ้านพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเลยครับ เดี๋ยวไปมีเมนูนะครับเมนู ป่นเห็ดไข่พี่น้อง
ป่นเห็ดไข่ต่อค่ะ
เพอเห็ดเราก็ได้บ่หลายเนาะครับเห็ดมันห่างแฮง
ป่นใส่บักพริกอ่อน
มื้ออื่นนี่บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะครับมื้ออื่นนี่
นี่ค่ะพี่น้องก็ ก็ได้มาพอกินอยู่ค่ะพี่น้องมานอยู่
แต่ป่นใหญ่หนึ่งหมดแล้วนี่
ป่นใหญ่โอ้ป่นป่นบ่เบิดดอก <laughs> กันป่นก็สองเทื่อพุ่นเลยค่ะ ไปปิ้งป่นเนาะค่ะไปพอกันอยู่บ้านจ้ะ
ไปพี่น้อง เข้าบ้านครับผม ครับเข้าบ้านครับ ถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้องถึงแต่โดนแล้วล่ะครับ <laughs> จนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว นี่เห็ดเฮาพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่เนาะเห็ดก็ได้ได้แน่อยู่เด้
หามาเมื่อเช้า เห็ดป่นใหญ่หนึ่งเลยค่ะพี่น้องแต่ก็
ได้ป่นใหญ่หนึ่งพอแล้ว
บ่ได้ป่นเบิดเอาค่ะมาปิ้งปิ้งแต่ดอกบานเขาเนาะ
แม่นครับดอกจุ่มเอาไว้
จ้ะ
ย่างไฟครับผม ย่างเตาถ่าน
แต่ดอกบานเขาจังป่นจังแซ่บพี่น้องหอม ดอกจุ่มก็เอาไว้แกงค่ะ
เมนู
บานๆค่ะ
เมนูนี้มีเงินก็บ่ได้กินเด้อครับถ้าเขาบ่ขายให้นี่ <laughs> ถ้ามาหาเองก็จักสิไปย่างหาหม้องจั่งใดจั่งสิได้กิน อีหลีเด้อพี่น้อง มื้อนั้น เอฟ ซี ก็มามาเอาอยู่เรือนเนาะมาเอาอยู่บ้านเลย เพิ่นอยู่อำเภอเออเพิ่นอยู่อำเภอตาตูมเพิ่นสั่งไว้เพิ่น
เพิ่นสั่งไว้
เพิ่นอยู่ไสสวิตเซอร์แลนด์อยู่สวีเดนบ่ก็
อิหยังเนาะฟินแลนด์บ่
เออฟินแลนด์หรือหยังจักอย่างนี่แหละ เพิ่นไปๆมาๆเมืองไทยเพิ่นว่า ถ้าบ่มีเงิน เก้าล้านสิบล้านก็บ่ได้กินแต่ถ้าเขาบ่ขายให้แล้วว่ามันก็แม่นคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ถ้าสิไปหาเองจักสิไปหาหม้องใดนะ <laughs> โอ้ป่นนี่ได้ หลายๆเติบได้นี่
ได้หลายอยู่ค่ะ
ตัวนี้เอาไว้บ่
จุ่ม จะเอาไว้
ตัวนี้เอาไว้เนาะดอกจูมเขา
แกงใส่หน่อไม้
ก็สิย่างเฉพาะตัวนี้ครับผมตัวดอกบานนี่แหละ
อุ้ย
ย่างพริกย่างพริกย่างหอมหึ
ลงได้บ่ล่ะ เอาอย่างหลายบทไว้เนาะ
หลายอยู่ถ้าว่า
แต่ก็เหี่ยวเดี๋ยวเขาก็เหี่ยว
เดี๋ยวย่างไป
แต่พี่หมอเพิ่นเอาไปสิ
เออย่างพี่หมอกินนำ ย่างพริกย่างกระเทียมย่างหัวหอมนำเด้อครับผม เอาวางไว้นำกันนั่นแหละเดี๋ยวก็สุกก็เองดอก
เห็ดเขาสุกไวค่ะ
สิเฮ็ดหยังอีกแกงหน่อไม้นะ ฮะ
แกงพี่หมอ
โอ้
หมอแกงอีกอีกอีกนึง
ติ
แต่เห็ดตับเต่า
พี่น้องเคยเห็นอันนี้บ่ครับนี่ พี่น้องรู้จักบ่ครับว่าอิหยังนี่ สุดยอดแห่งความเผ็ดเด้อครับนี่ หน่วยดีปีเนาะแม่นบ่ดีปี
ก็บ่เผ็ดแห้งปานใดดอก
บักเขือเก็บมาแต่สวนนะ
แม่นค่ะเก็บมาแต่สวนแม่
บักเขือปลูกสองต้นตั้งแต่สมัยปลูกผักพี่น้องยังยังได้กินอยู่เท่าซุมื้อนี้แหละ อันนี้ก็ ผักกาดแก้วบ่ สลัด
แก้วอิตาลี
งามๆเลยพี่น้องซื้อมาครับบ่ได้ปลูกเองหรอก <laughs> หอมเลยพี่น้องหอมเห็ดไข่ปิ้งนะ
หอมหอมพี่น้อง หอมคัก
นี่เป็นหอมเฉพาะเฉพาะตัวของเขาเด้อครับเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาเลยเห็ดไข่นี่ เขาจะมีความหอม แต่เห็ดไข่นี่ส่วนมากเขาสิ
หอมห่วยๆเลยค่ะ
แม่นเห็ดไข่นี่ส่วนมากเขาสิ นำมาเฮ็ดเป็นน้ำพริกแบบนี้แหละครับส่วนมากเลยแหละ
จ้ะอันดอกบานเนาะพี่น้อง
อืมทอดดอกบาน
ดอกตูมก็แกงก็ได้
แม่น
ผัดก็ได้ค่ะผัดก็แซ่บ
ผัดก็แซ่บเด้อครับ
ดอกตูมเขา อุ้ย เหี่ยแล้วสิ เห็ดที่ย่างแล้วค่ะพี่น้อง
ย่างแล้วเหลือแค่นี้เด้อครับ
จ้ะดอกบานเขาย่างแล้วเหลือส่ำนี้ค่ะเขา
<laughs>
เขาเหี่ยวเนาะค่ะ
เขาเหี่ยวลง
เหี่ยวลงยุบลงค่ะ
<laughs> เขาบ่ได้พองขึ้นคืออั่น
นี่ค่ะ
ลูกโป่งเด้อพี่น้อง
ย่างจิ้ม ย่างจิ้มเกลือกินเล่นก็แซ่บค่ะพี่น้อง
แม่นก็แซ่บคือกัน
เฮ็ดข้าวไข่เนาะ
ต้องไปย่างกินน้ำปลาเนาะแบบนั้นเนาะ
<laughs> จิ้มย่างจ้ำเกลือกินเล่นจ้ะแซ่บ
ใส่เห็ดพี่น้อง ข้าวเหนียวคุยเลยเนาะทีนี้
เหนียวขุยคำใหญ่ๆแจ่วผักพี่น้องเออ ส่ำนี้ก็
เฮ็ดบ่ยากครับ
แซ่บละ
แล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุง
จ้ะ
ใส่ผงนัวใส่น้ำปลาร้าลงไปก็เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ น้ำปลา ส่ำนี้ล่ะค่ะ
น้ำปลา
ส้มบ่ใส่เด้อค่ะพู้น ใส่จิ้มบ่ใส่ส้มจ้ะเพราะว่า <laughs> มีอันนี้ค่ะพี่น้องผักติ้ว
นี่กินกับผักติ้วครับผม
ค่ะยอดผักติ้วเก็บมาอยู่ป่าค่ะกับแจ่วค่ะ
นี่
ปิ้งสองสามไอ้สี่ดอกห้าดอกก็ หลายเนาะ
หลายแล้ว ถ้ามีปลาทูใส่จักตัวหนึ่งแฮ่งคักๆเด้อ
ใส่ปลาทูเค็มจักหางแซ่บ
แฮ่งสิได้หลายไปอีก
ผงนัวจ้ะ
ผงปรุงรสเด้อครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ถ้าบ่ใส่ก็บ่เป็นตากิน
ผงนัว บ่ใส่ก็บ่แซ่บเลยแหละว่าติพี่น้อง
<laughs> ตามด้วยน้ำปลาร้าเด้อครับ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ
แล้วแต่มักเด้อค่ะยี่ห้อใด
มีมากมายหลายยี่ห้อเลือกเอาครับ หรือพี่น้องสิมักของพระบิดาบ่ ก็จังก็
น้ำปลาจักหน่อยค่ะเพราะว่าน้ำปลาแดกเขาเค็มน่ะค่ะอย่าใส่หลายเดี๋ยวเห็ดเขาสิเค็มพี่น้อง
<laughs> แม่น ตามด้วย
หอมเปรย์ค่ะ
หอมเปรย์หรือหรือผักแขวเลื่อยเนาะแม่นบ่
จ้าผักชีฝรั่ง
นี่
มีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมก็ได้ค่ะพี่น้อง
ต้นหอมสดก็ได้ครับถ้ามี หอมแบงสด เรียบร้อยเด้อครับผม พร้อมเสิร์ฟ
ชิมเบิ่งจืดจางจั่งใดเราก็เติมเอาค่ะ เครื่องปรุงเรา ชิมเบิ่งก่อน
นี่ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยพี่น้องพอดีเลย
พอดีเลย อร่อยอร่อย หอมเห็ดไข่ค่ะ
ใส่ถ้วยครับ
ก็ง่ายๆเนาะ บ่ได้ยุ่งยากหยังเลยค่ะเฮ็ดง่ายๆส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว
ไม่ได้ยุ่งยากเลย ยุ่งยาก มันยุ่งยากแต่ตอนไปหาแหละพี่น้อง
<laughs> ยากก็ไปหา
<laughs> ยุ่งยากอยู่ตอนนั้นแหละ
แต่เขาออกหลายก็บ่ยากดอกพี่น้อง
แต่เออ เพราะว่าช่วงนี้นี่เห็ดมันเริ่มวายๆเนาะ
ช่วงนี้วายแล้วก็โอ้ยมื้อนี้ย่างจน
แม่นครับมื้อนี้ย่างจนว่าเด้อครับได้มาส่ำเห็นนั่นแหละ
ดินเขาแห้ง ฝนบ่ตกค่ะ
นี่เรียบร้อยเด้อครับอาหารเฮามื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นไปเจอกันอยู่ อำเภอสังขะเด้อครับผม พรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ บ้านคะนานะครับรอชมคลิปได้เลยนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่เรียบร้อยครับผม
อันนี้ข้าวเที่ยงเฮาค่ะพี่น้อง
ข้าวเที่ยงเด้อครับนี่ มาพี่น้องกินนำกันครับผม
เฮ็ดข้าวเที่ยง
ไปเดี๋ยวลาพี่ลาน้องนะครับเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับ
บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
เออ เออบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับผม
จ้า จ้า
คือสัญญานะครับมื้อเจอกัน อำเภอสังขะเนาะจังหวัดสุรินทร์บ้านป่าบ้านคะนานะครับป่าชายแดน
จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ป่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ